ข้อ ห้าจุดสอง เราจะศึกษา ค่าสูงสุดและค่าต่ำสุดของฟังก์ชัน ดูบทนิยาม ห้าจุดสองจุดหนึ่ง กำหนดให้ D เป็นสับเซตของเซตของจำนวนจริงและฟังก์ชัน map จากโดเมน D ไปยังเซตของจำนวนจริง ตอนแรกเราจะพูดถึงค่าสูงสุด หรือบางทีเห็นไหมค่าสูงสุด หรือบางทีค่าสูงสุดสมบูรณ์คำพูดคำว่าค่าสูงสุดกับค่าสูงสุดสมบูรณ์ใช้แทนกันได้ ถ้า f x ศูนย์มากกว่าหรือเท่ากับ f x สำหรับทุกๆ x ที่อยู่ในโดเมน D แล้วไอ้เจ้า f x ศูนย์นี้เรียกว่าค่าสูงสุด เช่นเดียวกันค่าต่ำสุด ค่าต่ำสุดหรือค่าต่ำสุดสมบูรณ์ ไหม ต่ำสุด minimum value ค่าต่ำสุดเมื่อกี้ maximum value หรือ ค่าต่ำสุดสมบูรณ์ absolute minimum value ใช้แทนกันได้ส่วนมากมักจะพูดว่าต่ำสุดเลย ถ้า f x ศูนย์น้อยกว่าหรือเท่ากับ f x สำหรับทุกๆ x ที่อยู่ในโดเมนแล้วเราจะเรียก f x ศูนย์คือค่า y เนี่ยว่าค่าต่ำสุด อันนี้ไม่มีใครมาเปรียบเทียบ เดี๋ยวครูให้ concept เพิ่มเติมอีกนิดหนึ่ง ดูนะ แต่ถ้าเป็นอย่างนี้ครับ อ้าวล่ะ ถ้าเป็นอย่างนี้ นี่ x ศูนย์ แต่มันยังมีที่อื่นที่สูงสูงอีกแต่เราจะไม่เปรียบเทียบกัน ฉะนั้นตรงนี้ตรงนี้ y x ศูนย์หรือ f x ศูนย์ เห็นไหมครับ ดูนะ x ศูนย์ ให้ค่า f x ศูนย์สูงสุดแต่ไม่ใช่สูงสุดเหมือนเมื่อกี้สูงสุดสมบูรณ์อย่างนี้เขาเรียกว่าอยู่ในย่านนี้ คำว่าย่านนี้ก็คือ x ศูนย์ช่วงนี้ลบ จะมีจำนวนจริงเล็กๆเดลต้า x ศูนย์บวกเดลต้าอันนี้ช่วงเปิดเนี่ยช่วงเปิด x ศูนย์ลบเดลต้าช่วงเปิด x ศูนย์บวกเดลต้า ฉะนั้น อยู่ในย่านนี้แล้ว f x ศูนย์สูงที่สุดแต่เฉพาะที่ฉะนั้นเขาเลยใช้คำว่าสูงสุดสัมพัทธ์ เดี๋ยวหน่อยนักศึกษาจะได้ยินคำว่าสูงสุดสัมพัทธ์ อันนี้ก็ x หนึ่งให้ค่า f x หนึ่งสูงสุดสัมพัทธ์ต่ำสุดก็เหมือนกันตรงนี้สมมติว่า x สอง นี่ก็จะมีช่วงเปิด ช่วงเปิด x สองลบสมมติว่ามีเดลต้าอีกตัวหนึ่งเอาเอปซิลอนซะ x สองบวกเอปซิลอน ช่วงนี้ไอ้เจ้า f x สองต่ำที่สุด ในช่วงนี้เราจะเรียกว่าต่ำสุดสัมพัทธ์เมื่อตะกี้นะมันมันไม่มีเปรียบเทียบ มีสูงสุดเลยโค้งเดียวเลยต่ำสุดเลยโค้งเดียวเลยแต่คราวนี้มีเปรียบเทียบฉะนั้น นักศึกษาลองดู อธิบายคำว่าสูงสุดสัมพัทธ์และต่ำสุดสัมพัทธ์ อ่ะเพิ่ม เพิ่มคำนี้อีกนิดหนึ่งก่อนเมื่อกี้ค่าสูงสุดกับค่าต่ำสุดนี่จำนวนที่เป็นค่าสูงสุดหรือค่าต่ำสุด เราเรียกว่าค่าสุดขีด หรือค่าสุดขีดสมบูรณ์ เห็นไหมค่าสุดขีด จะยังไม่รู้ว่าสูงที่สุดหรือต่ำที่สุดเราจะเรียกรวมๆว่าค่าสุดขีด เห็นไหม ใช้คำว่าถ้าสมบูรณ์ก็ absolute extremum อ้าวมาดูสัมพัทธ์มาดู คำพูดในบทนิยามหัวข้อที่สี่ตรงนี้นะครับ ถ้า f x ศูนย์มากกว่าหรือเท่ากับ f x สำหรับทุกๆ x เห็นไหมมันจะมีช่วงเห็นไหมครับที่อยู่ใน x ศูนย์ลบเดลต้าช่วงเปิด x ศูนย์บวกเดลต้าเห็นไหมเปิด x ศูนย์ลบเดลต้าเปิด x ศูนย์บวกเดลต้าสำหรับบางเดลต้ามากกว่าศูนย์เราจะไม่เปรียบเทียบกับที่อื่นเอาเฉพาะช่วงเล็กๆนี้เราก็จะเรียก f x ศูนย์ว่าค่าสูงสุดสัมพัทธ์ ทำนองเดียวกันค่าต่ำสุดสัมพัทธ์ก็จะมีช่วงเล็กๆที่ที่ f x ศูนย์นี่น้อยกว่าหรือเท่ากับ f x ทุกๆ x ที่อยู่ในช่วงเล็กๆนี้ นะครับถ้าเดี๋ยวยังไงถ้าจดไม่ทันครูยังเอาชีทให้พวกเราอยู่ฉะนั้น ทำความเข้าใจตรงนี้ก่อนนะครับก็สำหรับบางจำนวนจริงเล็กๆเราจะเรียก f x ศูนย์นี้ว่าค่าต่ำสุดสัมพัทธ์ จำนวนที่เป็นค่าสูงสุดสัมพัทธ์หรือค่าต่ำสุดสัมพัทธ์เราเรียกรวมๆเลยนะเรียกว่าค่าสุดขีดสัมพัทธ์ ฉะนั้นเวลาเราบอกว่าค่าสุดขีดสัมพัทธ์เรามันจะหมายถึงว่าอาจจะเป็นค่าสูงสุดสัมพัทธ์หรือค่าต่ำสุดสัมพัทธ์ มารู้จัก จุดวิกฤต บทนิยาม รู้จักจุดวิกฤต นะครับ มีทฤษฎีบทรองรับว่า ก่อนอื่นก่อนจะมารู้จักบทนิยามของจุดวิกฤตมารู้จักทฤษฎีบท ห้าจุดสองจุดสอง ถ้า f ถ้า f มีค่าสุดขีดสัมพัทธ์ที่ x ศูนย์ นะนั่นก็คือไม่รู้ว่าเป็นค่าสูงสุดสัมพัทธ์หรือค่าต่ำสุดสัมพัทธ์นี่แหละนะหรือนะ แล้วจะได้ว่า อนุพันธ์ ที่ x ศูนย์เท่ากับศูนย์หรือหรือ f หาอนุพันธ์ไม่ได้ที่จุด x ศูนย์ฉะนั้นมันจะมีสองอย่าง ไอ้คำพูดนี้แหละเราจะเอามาเป็นบทนิยามว่าถ้า อนุพันธ์ที่จุดนี้นะครับ อนุพันธ์ที่จุด x ศูนย์นี่เท่ากับศูนย์เราก็จะเรียกหรืออนุพันธ์ที่จุด x ศูนย์ไม่มีเนี่ย เราก็จะเรียกว่า x ศูนย์ว่าเป็นจุดวิกฤตมาดูบทนิยาม ห้าจุดสองจุดสาม กำหนดให้ f เป็นฟังก์ชันต่อเนื่องบนช่วงปิด A ปิด B ไปยังเซตของจำนวนจริงเป็นฟังก์ชันต่อเนื่องนะและ x ศูนย์ก็อยู่ในช่วงนี้ จะกล่าวว่า x ศูนย์เป็นจุดวิกฤตของฟังก์ชัน f ก็ต่อเมื่อก็เอาคำพูดของทฤษฎีนี้นั่นแหละ f prime x ศูนย์เท่ากับศูนย์ก็คือดิฟแล้วเข้าสมการ เท่ากับศูนย์จะได้ค่า x ศูนย์นี่แหละหรือ f หาอนุพันธ์ไม่ได้ที่จุด x ศูนย์ บางเล่มก็หยุดอยู่ตรงนี้แต่เล่มนี้ยังยังยังเรียกต่อว่าเฉพาะกรณีดิฟแล้วเข้าสมการเท่ากับศูนย์นี่นะกรณีที่ f prime x ศูนย์เท่ากับศูนย์จะเรียก x ศูนย์ว่าจุดนิ่ง นะ stationary point จุดนิ่ง แล้วเรานำไปใช้นะจากหน่อยเดี๋ยวหน่อยประยุกต์โจทย์ปัญหาปุ๊บต้องต้องทำอันนี้แต่ตอนนี้พวกเราอาจจะยังไม่ยังไม่เห็นหรอกว่าเราจะใช้ลักษณะไหนเดี๋ยวหน่อยตัวอย่างง่ายๆครับไม่ได้ยุ่งยากอะไร เวลาเขาออกข้อสอบนี่โอ้สบายมากเลย นะ หัวใจของการ ประยุกต์ก็คือ ต้องหา ต้องหา x ศูนย์ที่ทำให้ f x ศูนย์เป็นค่าสูงสุดสัมพัทธ์หรือค่าต่ำสุดสัมพัทธ์ ฉะนั้นเขาจะมีการทดสอบนะครับทดทดสอบฉะนั้นเมื่อกี้นะ อธิบายเพิ่มเติมก่อน อธิบายเพิ่มเติม ดูนะ เดี๋ยวนะให้ ครูเขียน นี่ จะว่านี่ x ศูนย์ ดูนะครับ x ศูนย์ a prime x ศูนย์เท่ากับศูนย์เห็นไหมความชันของเส้นสัมผัสเท่ากับศูนย์ที่จุด x ศูนย์ a prime x ศูนย์ความชันของเส้นนี้เท่ากับศูนย์เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเวลาเราหาจุดจุดที่ให้ให้ค่าสูงสุดสัมพัทธ์หรือค่าต่ำสุดสัมพัทธ์นั้นเราหาอนุพันธ์เสร็จแล้วเข้าสมการเท่ากับศูนย์เห็นไหมก็คือจุดนิ่ง นะครับแต่เราจะรู้ได้ไงว่าเป็นค่าสูงหรือค่าต่ำ โค้งมันคว่ำหรือโค้งมันหงายมองเห็นไหม ค่าสูงถ้าโค้งมันคว่ำอย่างนี้ ทีนี้นักศึกษาดู ความชัน ก่อนจะถึงจุด x ศูนย์นี่ความชันเป็นบวกเห็นไหมครับเส้นตรงเอียงขวา และ เกินจุด x ศูนย์ไปความชันเป็นลบเพราะฉะนั้นการทดสอบโดยอนุพันธ์การทดสอบเพื่อจะรู้ว่าไอ้จุดนี้นี่ให้ค่าสูงหรือค่าต่ำนั้นเขาจะใช้อนุพันธ์ทดสอบ ซึ่งเดี๋ยวหน่อยครูจะกำลังจะกล่าวแต่ แต่ เรานิยมใช้อนุพันธ์อันดับสองเดี๋ยวหน่อยทฤษฎีบทต่อไปจะนิยมใช้อนุพันธ์อันดับสองง่ายกว่าแต่ให้เห็นนะครับเห็นไหมครับอนุพันธ์เป็น ลบเห็นไหมถ้า x น้อยกว่า x ศูนย์นี่อนุพันธ์ตรงนี้เนาะเป็นลบ คือดิฟแล้วแทนค่าลงไปจะน้อยกว่าศูนย์อนุพันธ์เป็นบวก เอาละไม่งั้นอ่านตรงนี้นักศึกษาก็ไม่ชัดเจนดูนะ ดูนะครับ ทฤษฎี